ກ່ອນ. ດຳນ້ອຍແລ່ນໄປເບິ່ງໄດ້ ຄັນຊິມານະ. ແມ່ນນະ.
ຢາກຂີ່ລົດຈົກ ຢາກຂີ່ລົດຈົກ.
ຂໍໂທດເອື້ອຍ. ຕຳຫຼວດ ຕຳຫຼວດ ຕຳຫຼວດຈັບເດີ.
ເຮລໂລ ເຮລໂລ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ຢຸດກ່ອນ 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 Stop stop stop. ໂອເຄເນາະ ໂອເຄ ທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາສຳພາດເນັດໄອດອລນະ. ອັນນີ້ເນັດໄອດອລ ມີຄົນຕິດຕາມເຍອະແຍະມາກມາຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືກັນເນາະ ເນັດໄອດອລສາວລາວ ສາວລາວ ຕອນນີ້ກຳລັງໂດ່ງດັງທີ່ສຸດເລີຍເນາະ ໃນປະເທດໄທເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຊື່ຫຍັງ?
Namsai.
ຊື່ຫຍັງ?
ເກສອນ.
ເກສອນ. What is my name? <laughs> ໂອເຄ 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 ໂອເຄ. ອາຍຸຈັກປີລະ?
15.
ຮະ?
15.
15 ປີ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ
ເປັນຫຍັງ?
ໂອ້ຍ ຄິດວ່າ 25 ປີແລ້ວ. ອັນນີ້
16 ປີ.
ໂອ້ ອັນນີ້ 16 ປີ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ຮອດເທື່ອ.
ຄິດວ່າ 26 ປີແລ້ວ. ຮຽນຢູ່ຫ້ອງ ມ.ຫຍັງລະ?
ມ.6 ປີນີ້.
ມ.6 ອັນນີ້ນະ?
ຄືກັນ.
ອັນນີ້ ມ.6 ປີໃດຊິຈົບ?
ອີກປີໜຶ່ງ.
ເອີ ຢູ່ໄທມັນມີຮອດ ມ.6 ຢູ່ລາວມັນມີແຕ່ ມ.7 ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ມາ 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 ຖ່າຍ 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 ຖ່າຍຊິ ຖ່າຍ ມາ ມາ ຊິພາໄປກິນເຂົ້າໜົມ ມາ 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 <laughs> ມາ ມາພ້ອມກັນເນາະ ມາໄວໜ້ອຍໜຶ່ງ. ອໍ ບໍ່ເປັນສັງ ມາກັນນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຕອນນີ້ນີ້ Namsai ເປັນເນັດໄອດອລດັງຢູ່ທາງຕິກຕັອກ ແລ້ວກະຢູ່ທາງຫຍັງລະ?
ຢູທູບ.
ເອີ ອັນນີ້ເດ້?
ຕິກຕັອກ.
ຢູ່ທາງຕິກຕັອກເນາະ. ອັນນີ້
ດັງຈັກໂມງ?
<laughs>
ດັງຈັກໂມງ?
ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ. ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນຂອງການເປັນເນັດໄອດອລນີ້ ເຮົານີ້ເລີ່ມຕົ້ນມາຈາກໃສ? ຟ້າວກິນເທີດູນ້ອງກໍໄດ້ ສຳພາດກ່ອນນີ້ນະ. ເອົາ ບໍ່ຮູ້ຫວາ? ຢູ່ໆ ແລ້ວກໍດັງຫວາຊັ້ນ?
ແມ່ນ ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈ.
ບໍ່ ແບບວ່າຄວາມໝາຍກໍຄືແບບເຮົາເຮັດຄລິບປະເພດໃດ ເຮົາແບບມີຄົນຮູ້ຈັກຫັ້ນນະ ກ່ອນທີ່ຈະຮູ້ຈັກເຮົາຫັ້ນນະ ເຮົາເຮັດອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ. ເອົາ ຖິ້ມກໍດູ. <laughs> ອ້າວ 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 ມາ ປາກກຶກຫວາ? ເນັດໄອດອລປາກກຶກທຸກຄົນ.
<laughs> โอ้ตายกูแล้วตายกูแล้ว คือมันจะสิเอาถามผู้นี้ก่อนถามผู้นี้ก่อน โอ้ยสู่ก็อยู่ดีๆเลยนึกกูสัมภาษณ์ก็ได้ เอา
ฮะ
โอ้ย ตายแล้ว กูจะมาตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ my god
ฮะ
โอ้ย เบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่มาตั้งใจตั้งใจมานะ3 2 1 action
ไม่ใช่
นี่ อ่ะเอาฟัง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 เด้อ จุดเริ่มต้นของเฮาหั่นนะก่อนที่จะเป็นเน็ตไอดอลเนาะก่อนที่ก้าวสู่เข้าสู่การเป็นเน็ตไอดอลนี่นะ เริ่มต้นจากไสเฮาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยัง
กะคลิปห้องเพลงทั่วไปเลยแหละ
ฮ้องเพลงว่ะ
แม่น
ลองฮ้องให้ฟังบัดหนึ่งบ่เด้อ ลองฮ้องให้ฟังบัดหนึ่ง
บ่แม่นสอนเพลงวันนี้
บ่ฮ้องเพลงไว้นะเมื่อกี้ว่านะเมื่อแล้วว่า ดังมาจากการฮ้องเพลงเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวฟังเราฮ้องเพลงวันหนึ่งเนาะเอา
ชอบเพลง กาบกาบเยอะเออเอาจะตลกหน่อยนึงเนาะ
อืมจะตายใจก็ยาแหละ
เยอะชอบเพลงสั่งมา เอามาเอามาเอามา
อันนี้นะ โอ้ย ยาแหละบ่เห็นแล้วคลิป <laughs> มื้อนี้นะ สาวสาวมา เอาตั้งใจ กูอัดคลิปกูมีคนมาซื้อเครื่อง <laughs> กูอัดคลิปแล้วมีคนมาซื้อเครื่องมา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  มามาซื้อก็ซื้อมา ไปเอาไป ขายเครื่องก่อนนะเอา ฝากเด้สัมผัสกันเองเด้อ อยากถามน้องสองคนว่าณตอนนี้เนาะ ระหว่าง ตอนที่อยู่ในอันน่ะโซเชียลเนาะ ตอนเฮ็ดคลิปนะ กับชีวิตจริงว่าซั่นซะมันต่างกันแนวใด
ฮะ
ตายห่ากูเว้ยกูไปเฮ็ดคลิปมันลดก็บ่หลายเว้ย อ่ะ Namsai ก่อน
ชีวิตจริงกับในโซเชียลก็ค่อนข้างจะออกไปทางคือกัน
คือกัน
ชีวิตจริงกับอยู่ในโซเชียลคือกันแต่ว่าตัวจริงขี้ร้ายหน่อยนึง
ตัวจริงขี้ร้ายหน่อยหนึงทุกคนอันนี้เด้
ก็แม่นแล้วทำนองนั้นเลยเพราะว่าในกล้องก็อาจจะปรับนิดนึงแต่ว่าตัวจริงตีลังกาได้
บ่แม่นนะอยากรู้ว่าแบบ ความแบบ กาสมมุติว่าเฮาเฮ็ดคลิปอยู่ลุงเนาะมันจะ acting แนวนึงสินะแต่ว่าชีวิตจริงหั้นนะมันต่างกันแนวใดว่าเฮาได้ act หลายบ่หรือว่า มันเป็นแนวใดหั้นนะ
บ่ได้แอปเลย ภาษาก็จะเป็นภาษาท้องถิ่นทั่วไปเลยเป็นตัวของตัวเองสุดๆเลย
อืม โอเค ลืมแล้ว <laughs> มื้อหน้ากูจดดีๆกับมึงเด้อ เนาะแล้วอันน่ะ ตัวสุดท้ายนี่เนาะสิถามน้องสองคนเนาะ ตอนนี้เขาก็มีอันน่ะคนที่ตามหลายแล้วเนาะ หลายแสนคนเนาะอาจจะถึงล้านคนแล้วหั้นนะเนาะ
บัด
บ่พวกน้องสองคนอันอีก4-5 ปีข้างหน้านะอาจจะถึงล้านสินะอาจจะถึงแสนนี่นะไอ้ว่านะเนาะ ความท้าทายของเฮานี่เนาะเรื่องจริงเลยอันนี้นะถามเรื่องจริงเลยแบบเฮาเจอเรื่องแนวใดเด้อย่างเช่นว่าแบบเจอคนมาแบบคอมเมนต์ในเชิงแบบในเชิงที่บ่ดีแนวนั้นแนวนี้บ่จังซี่จังซั่นนะแบบเฮ็ดให้เฮาแบบท้อหรือว่าอิหยังนำแน่บ่
เรื่องแบบนั้นก็คือค่อนข้างมีหลาย แต่ว่าก็ <laughs> จั่งใดวะ
เอา ตอบความจริงนะ
ฮะอ่า
คือดราม่าค่าดอง300ล้านเด้ก็อันนั้นก็ได้อ่านคอมเมนต์แล้วแม่นบ่
ฮะ แม่น
ตอบตามความจริง
ก็ รู้สึกว่า ก็บ่ได้แบบเสียใจหรือว่าที่ทุกคนแบบมาคอมเมนต์เว้าว่าค่าดองหั้นแพงโพดบ่เบิ่งทายเขาว่าซี้นะ ก็เข้าใจเพราะว่าเราก็คอนเทนต์ชีวิตจริงก็อาจจะแพงกว่านั้น
เออ แล้ว ไอ้ มื้อนี้ช่างมาลดลายกันแก๊กันนะมื้อนี้นะฮะ โอเค แล้วอันน่ะ เฮาเจออันคอมเมนต์แบบ แฮงๆหรือว่าคอมเมนต์แบบ มันกระทบจิตใจเฮาบ่
มีหลาย
แบบว่าการคุกคามบ่หยังบ่สินะ
แม่นบางเทื่อก็รู้สึกคือท้อไปในบางครั้งแต่ก็ ยังสู้ต่อ
แล้วอันนี้เด้
ลืมคำถามแล้ว
โอ้ยตายกูแล้ว แบบว่าเฮาเจอเรื่องท้าทายแบบใดแด่แบบ แม้เจออุปสรรคแนวใดแด่ในการเฮ็ดคลิปหั้นน่ะมันกระทบจิตใจเฮาด้านใดแด่มันเฮ็ดให้เฮาแบบรู้สึกท้ออิหยังซี้นะจื่อได้ดูว่าสมองพวกมึงก็ได้
<coughs> ก็มีหลายเนาะคอมเมนต์ทางเชิงลบแล้วก็เชิงบวกก็มีหลายเติบ
เอาเว้าดีๆแหม
เออก็ดีอยู่กับบ่ทันจอก็ได้
เออ ก็ย้านบ่ได้ยินเสียงย้านบ่ได้ยินเสียง
<coughs> ก็มีหลายอยู่คอมเมนต์ทั้งแบบดีแล้วก็แบบบ่ดี <laughs> ทั้งอายุ <laughs> ทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงลบ ก็จะมีหลายคนที่แบบเบิ่งเฮาในหลายมุมนะว่าความคิดของคนเฮานะมันต่างกันอยู่แล้วบางคนอาจจะเบิ่งเฮาเป็นแบบนี้บางคนอาจจะเบิ่งเฮาเป็นแบบนี้แต่ว่า ก็อย่าเขาเนาะเฮาบ่สามารถไป ໄປຄວບຄຸມຄວາມຄິດເຂົາເຈົ້າໄດ້ ເຂົາເຈົ້າຈະຄິດແບບໃດ ເຮົາກະຢ່າເຂົາຊະ.
ເອົາມົງກຸດມາ. ແຕ່ວ່າຕອນທ້າຍຫັ້ນນະ ນ້ອງຫົວແລ້ວມັນຮູ້ສຶກວ່າບໍ່ Somvangbk ປານໃດເນາະ. ມື້ໜ້າແລ້ວປັບປຸງບໍ່ຕ້ອງຫົວເນາະ ເພາະວ່າເວລານ້ອງໄປປະກວດອັນ Miss Universe ຫຼືວ່າ Miss Grand ອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ Miss Grand International ບໍ່ ຫຍັງບໍ່ Miss World ອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ ເວລານ້ອງໄປຕອບຄຳຖາມຢູ່ເທິງໜ້າເວທີເນາະ ເວລານ້ອງຫົວ <laughs> ຍິກໆໆໆ ຊີ້ນະ ເຂົາຊິຕັດຄະແນນນ້ອງເດີເນີ ຈື່ໄວ້ມື້ໜ້າຫັ້ນນະ.
ນ້ອງເສັ້ນຕື້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ມື້ໜ້າບໍ່ຕ້ອງເຮັດຈັ່ງຊີ້ ຄັບແມ່. ໂອເຄເນາະ ແລ້ວຊິຖາມອີກສອງຄຳຖາມເນາະ ກ່ອນທີ່ວ່າຈະໄດ້ຈາກຄລິບກັນໄປວ່າຊັ້ນຊະ. ຢາກຈະຖາມວ່າ ໃນມຸມມອງຂອງນ້ອງສອງຄົນນີ້ນະ ຄິດແນວໃດກັບຄົນທີ່ວ່າຈະກ້າວມາເປັນເນັດໄອດອລລຸ້ນໃໝ່ວ່າຊັ້ນຊະ? ເຮົາມີມຸມມອງແນວໃດ
ມຸມມອງ
<laughs> ຕໍ່ເຂົາເຈົ້າ ເພີ່ມຄຳແນະນຳວ່າຊັ້ນຊະ ຕໍ່ເຂົາເຈົ້າຫັ້ນນະ.
ກະຢາກເປັນແບບຢ່າງໃຫ້ເດັກນ້ອຍສະໄໝໃໝ່ໄດ້ມີການ
ເອົາ ດຽວໆ ແລ້ວນ້ອງບໍ່ເປັນເດັກນ້ອຍ? <laughs> ໂອ້ຍ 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 ໂອເຄ ໂອເຄ ເອົາໃໝ່ ໃໝ່ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ກໍເວົ້າລະແໝ.
ຍ້ອນຢາກເປັນແບບຢ່າງໃຫ້ຄົນສະໄໝໃໝ່ມີຄວາມກ້າທີ່ຈະກ້າວສູ່ໃນໂລກໂຊຊຽວ
ເນາະ. ສ່ຳນີ້ຫວາ? ໂອ້ຍ ອັນນີ້ໜ້າຈະອາຍໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າຕອນລາວເຮັດຄລິບນະ ໄປເບິ່ງຢູ່ຊ່ອງລາວໄດ້ເດີ. ຕອນລາວເຮັດຄລິບນີ້ແບບຮູ້ສຶກແບບແອັກທີບຫຼາຍເດ້ ແຕ່ວ່າເວລາມາສຳພາດແບບນີ້ແລ້ວອາດຈະເຂີນແດ່ເນາະ ແລ້ວກໍອາດຈະຕື່ນເຕັ້ນແດ່ຊີ້ນະ. ເອົາ ສຳລັບນ້ອງເດ້ ໃນມຸມມອງຂອງນ້ອງ.
ກໍຢາກຈະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກໍຢາກຈະໃຫ້ທຸກຄົນແບບກ້າຂຶ້ນ <laughs> ກ້າແບບ ກ້າເວົ້າ ກ້າສະແດງອອກຊີ້ນະ. ບໍ່ຕ້ອງອາຍກໍໄດ້ ບໍ່ຕ້ອງອາຍກໍໄດ້ມັນ.
ເອົາ ເວົ້າດີໆແໝ.
ກໍຢາກຈະແບບ ຢາກຈະ ແມ່ນສັງລະມາລືມແລ້ວ. <laughs> ກໍຢາກຈະເປັນໃຫ້ກຳລັງໃຈກັບທຸກຄົນທີ່ກຳລັງຈະກ້າວເຂົ້າມາໃນວົງການບັນເທີງ ຫຼືວ່າວົງການແບບອອນລາຍຊີ້ນະ. ຄືຕອນແລກນະກໍອາດຈະອາຍແດ່ ແຕ່ວ່າຖ້າເຮັດໆໄປມັນກະໂອເຄ ບາງທີກໍອາດຈະທໍ້ກາງທາງແດ່ <laughs> ແຕ່ກະສູ້ຕໍ່ໄປເດີ.
ໂອເຄເນາະ ຄຳຖາມສຸດທ້າຍເນາະ ກ່ອນທີ່ຈະຈາກກັນໄປເດີເນາະ ເພາະວ່າຊິໄລ່ຫົວມາເຫີນແລ້ວນີ້. <laughs> ໂອເຄ ຄຳຖາມສຸດທ້າຍເນາະ ຄຳຖາມນີ້ເປັນຄຳຖາມທີ່ສຳຄັນທີ່ສຸດເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າບໍ່ມີອິນເຕີເນັດໃຊ້ 1 ເດືອນນີ້ນະ ພວກນ້ອງຄິດວ່າຈະຢູ່ໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຈະເປັນແນວໃດ? ສຳລັບຕົນເອງໃດ໋ ຖ້າຫາກວ່າບໍ່ມີ ດຽວນີ້ຫັ້ນນະ ບໍ່ໃຫ້ໃຊ້ໂທລະສັບ 1 ເດືອນ ຫຼືວ່າບໍ່ໃຫ້ໃຊ້ອິນເຕີເນັດ 1 ເດືອນນະ ພວກນ້ອງຈະເປັນແນວໃດ? ຈະຄິດແນວໃດ? ຈະໂອເຄບໍ່? ຈະຢູ່ໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ບໍ່ໂອເຄເລີຍ.
ເປັນຫຍັງ?
ເພາະວ່າກະຄ່ອຍມີຄົນຢູ່ເບື້ອງຫຼັງເຮົາຕະຫຼອດທີ່ແບບພະຍາຍາມ ພະຍາຍາມຫຍັງ ພະຍາຍາມຫຍັງ.
ບໍ່ຖ້າເອົາກະນີ້ຂຶ້ນເບິດຫຼາຍ ໂອ້ ດັກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ວ່າແລ້ວກໍ ວ່າແລ້ວກໍ
ຟາເຕີ
ວ່າແລ້ວກໍ ຊິຄ່ຳກະໄດ້ນີ້ແລ້ວນີ້.
ຟາເຕີ.
ເອົາ ຖາມນ້ອງກ່ອນ ຖ້າຫາກວ່າບໍ່ມີອິນເຕີເນັດໃຊ້ 1 ເດືອນເນາະ ນ້ອງຈະເປັນແນວໃດ?
ນ້ອງຄິດວ່າໜ້າຈະຢູ່ບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າຊີວິດສ່ວນໜຶ່ງກໍຄືໃຊ້ໄປກັບອິນເຕີເນັດເບິດເລີຍ. ຖ້າບໍ່ມີອິນເຕີເນັດກໍຄືໜ້າຈະຢູ່ຍາກ.
ເອົ້າ ອັນນ້ອງໃຊ້ໄປນຳອິນເຕີເນັດນີ້ ນ້ອງໃຊ້ແນວໃດ?
ບໍ່ແບບ
ບໍ່ ອ້າຍວ່ານ້ອງໃຊ້ໂທລະສັບຫຼາຍກວ່າ ບໍ່ແມ່ນຫວາ?
ກະໃຊ້ໂທລະສັບຫັ້ນແຫຼະ ມັນຢູ່ໃນແບບ ຕ້ອງໃຊ້ອິນເຕີເນັດເບິດເລີຍຫັ້ນນະ ຖ້າບໍ່ມີກໍຄືໜ້າຈະຢູ່ຍາກ.
ໂອ້ ຄັນນ້ອງໄປປະກວດມິສແກຣນ ຫຼືມິສຢູນິເວີສ ບໍ່ຕ້ອງຕອບວ່າໃຊ້ອິນເຕີເນັດເດີ ຕ້ອງໃຊ້ວ່າໃຊ້ໂທລະສັບກໍຕ້ອງມີອິນເຕີເນັດຊີ້ເດີ.
<laughs> ໂອເຄ.
ໂອເຄເນາະ ແລ້ວນ້ອງເດ?
ຢູ່ບໍ່ໄດ້ແນ່ນອນ ເພາະວ່າ
ເພາະວ່າຫຍັງ?
Somvangbk.
ເພາະວ່າຫຍັງ? ຕອບຄຳດຽວມາ ເພາະຫຍັງ? ຈົບຄລິບເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າ <laughs> ຄັນຫາກວ່າເຮົາເຮັດແບບນີ້ຕໍ່ໄປຫັ້ນນະ ມັນກໍຊິມືດແລ້ວຈົນຮອດມື້ອື່ນເນາະ. ດັ່ງນັ້ນເຮົາຊິຈົບເທົ່ານີ້. ເອົາ ກ່ອນຈົບນະ ຝາກບອກແຟນຄລັບໃຫ້ມາຕິດຕອກຕິດຕາມອີກອະໄລທຳໄມໄດ້ມະ?
ຝາກຕິດຕາມ ແລະ ເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປແດ່ເດີ.
ຝາກຕິດຕາມແດ່ເດີ.
ບໍ່ ດຽວຢາກໃຫ້ນ້ອງສອງຄົນບອກວ່າ ດຽວນີ້ນະ ນ້ອງສອງຄົນນະມີຄົນຕິດຕາມແລ້ວ ບອກວ່າມາຕິດຕາມຊ່ອງອ້າຍແດ່ຊີ້ນະ.
ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງ
ອຸ້ຍ ກູດັງຂະໜາດນີ້ ພວກມຶງຍັງບໍ່ຮູ້ຫວານີ້. ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງ ເອີຍ ຕິດຕາມ.
ໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ຝາກຕິດຕາມໄປເດີ ຕາມນີ້ເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ ຈົບຄລິບ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຕາຍລະ.